และทุกคนก็อยู่ในช่องดูยังอ่ะสวัสดีค่ะ
ดูยังอ่ะ
ใหม่นะคะ สายนิยายวายโดยเฉพาะค่ะ
สวัสดีครับนุกครับเราเป็นสายดูซีรีส์อยู่แล้วนะครับ
เราก็เปิดช่องใหม่เลย ขอต้อนรับทุกคนที่เข้ามาดูช่องนี้เป็นเพื่อนกันนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เราชอบดูซีรีส์วายเหมือนกั่
ใช
น
เราอ่ะติดตามซีรีส์วายแบบทุกเรื่องจริงๆอ่ะแบบว่าไม่ว่าจะเป็นของไทยแล้วก็ของแบบต่างประเทศเลยนะเราชอบมาก
ตอนเทศด้วยใช่คือแบบว่าเมาส์กันสองคนอ่ะมันไม่มันไง เวลาเราแชร์กันนะเราก็จะได้แบบมุมมองสองคน
ใช
แล้วก็เลยอยากแชร์ว่าเฮ้ยแบบคนอื่นอ่ะเขาคิดเหมือนเราไหมเขาดู
่
reaction อ่ะเขาฟินเท่าเราไหมเออ
เออเราอ่ะก็ก็เห็นเขาในในในว่าเวลาเขาเล่าแบบว่าเนี่ยแกในนิยายมันไม่ใช่แบบนี้ที่ว่าเออเขาคงเรื่องมันก็คงมาในทิศทางเดียวกันกับในนิยาย
อย่าเออแล้วในปีแบบสองห้าหกห้าเนี่ยคือเราเห็นเลยตั้งแต่ต้นปีว่ามี
เออ
playlist ของนิยายวายเนี่ยเยอะมา
เยอะมาก
ก เยอะมากจริงๆ คือแบบแล้วมันฟินนะว่าเดือนนี้ดูเรื่องไหน
รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องแรกๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเขาปล่อยมาก่อน
ก็คือเรื่องนี้ค่ะ Cutie Pie นะคะ
อ้าวแล้วชื่อในซีรีส์อะชื่ออะไร
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
อ๋อทำไมทำไมเขาถึงตั้งแบบนั้นนะ
อ่ะแนะนำตัวละครก่อนก็คือจะมีเฮียเหลียน
อืม
เป็นพระเอกของเรานะคะ แล้วก็จะมีหนูเกื้อนะคะ ที่เป็นนางเอกของเรา คือหนูเกื้อเนี่ยคือในในนิยายนะเขาจะเล่าว่าเป็นคุณหนูเรียบร้อยแบบดั่งผ้าพับไว้เลย
อืม อ๋อ
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อแต่ความจริงคนที่อ่านนิยายจะรู้ว่าน้องนี่คือเด็ดขนาดไหนเฮียเหลียนในนิยายก็คือแบบว่าสุภาพบุรุษเท่บริหารงานแบบมาดใหม่ไฟแรง
อันอันนี้เรารู้เขาคือพี่ซีพฤกษ์ของเรา
อุ๊ย
อุ๊ย
ของเราเหรอ ของฉันหรือเปล่าน่าจะเป็นของฉันคนเดียว
คือแต่ตัวตัวนางเนี่ยเราเขาใหม่ปะเราเราไม่เคยเห็น
หนูนิว
มาก่อนเออเรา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 ไม่เคยเห็น
อ่าเจลลี่นุ่ม
แต่พี่ซีเราก็เห็นฝีไม้ลายมือเขาแล้วล่ะก็น่าจะเอาอยู่กับเรื่องนี้
ใช่ ไม่เสียเวลาเพราะอยากเห็นความหล่อพี่ซีแล้วค่ะ
อันนี้
ไปดูจ้า
คุณเชื่อเรื่องการแต่งงานไหม ผมคนหนึ่งที่เชื่อมั่นและเฝ้ารอเวลานี้มานาน
นี่เป็นไงเป็นไง
ยอมเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง
อุ๊ย
เพื่อคนที่ผมรัก
ภาพดีนะ
สวยอุ้ย
เฮ้ย
นี่ผมเอง เกื้อกีรติ และผู้ชายคนนี้
โห
ไง
เฮียเหลียน
ไงไง
คู่หมั้นผม ไม่แปลกหรอกครับ
เกิน
ถ้าคุณจะแปลกใจ
ไง
หลายคนก็บอกว่าเรื่องของผมอะ
อุ้ยภาพดี
เหมือนพล็อตใน
เออภาพดี
มาก
นิยาย
มากอ่ะ
จะว่าไป พวกเราก็ดูเหมาะสมกันดีใช่ไหมล่ะครับ
อ๋อหน้าไอคอนเหรอ
อืม
แต่ความจริงแล้วอะมันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะสิ
ไงความแซ่บหนึ่ง
That was awesome, man. คืนไหนที่มึงมา กูขายได้เยอะเลย ว่าจะชวนไปดื่มด้วยกันต่อ
ไว้คราวหลังดีกว่าพี่เจ พรุ่งนี้วันศุกร์อะ
วันศุกร์แล้วไง ห้ามแตะคือวันศุกร์ของหนูเกื้อกับเฮียเหลียนเด็ดขาด
เอาหรอนางเป็นแบบนี้หรอ
วันนี้จะมี partner บริษัทเฮียมาคุยงานด้วยนะ
นางนัดเดท
ได้สิครับเฮีย ผมจะให้เฮียรู้ไม่ได้หรอกว่าผมทำอะไรบ้าง
ทำไมวะ
สวัสดีค่ะคุณเหลียน
อืม
ก็เฮียคิดว่าเกื้อเป็นเด็กเรียบร้อยดิ
อืม โดน
คุณหนูเกื้อกีรติมาถึงหน้าห้องแล้วครับ
หนึ่งทุ่มเก้านาที
มาช้าแค่เก้านาทีเนี่ยนะ
เก้านาที
หนูเกื้อรอเฮียแป๊บนึงนะ พอดีเฮียมีเรื่องด่วน
คนไม่ได้รักกัน งั้นก็ถอนหมั้นกันไปเลย
อืม
เฮียจะตอบตรงๆ เฮียอยากแต่งงานกับคน ไม่ใช่แต่งงานกับตุ๊กตา
นี่เกื้อน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ตุ๊กตา แอนนาเบล
ก็ยังน่ารักอยู่นะ
ก็ยังน่ารักอยู่นะ
ว่าไป
กูไม่อยากแต่งกับเฮียเหลียนแล้วว่าคุณมาแต่งงานกูได้ปะ
ดึงสติกลับมาก่อนดีกว่า ดูดิ แหวนมั่นยังใส่อยู่เลยเนี่ย
กูได้ถอดแน่ ยังไง กูก็จะถอนหมั้น
หรือว่าการที่เฮียไม่แสดงความรักกับเรา ก็เพราะที่เฮียไม่รักเราไง
โอ๊ย
เฮ้ย
มาทั้งวงเลยเหรอ
เฮียก็เลยไม่มีอะไรให้แสดงไง
เฮ้ยดีอยู่นะ
กูไม่รู้นะเว้ยว่ามึงสองคนมีปัญหาอะไรกัน แต่กูไม่เคยเห็นมันเป็นแบบนี้มาก่อนว่ะ
หนูเกื้อก็อยากถอนหมั้นกับกูอะ
แล้วมึงอยากถอนหมั้นปะล่ะ
ยังไงกูก็ไม่ถอนหมั้นกับหนูเกื้ออยู่แล้ว
ฮะ
เฮียจะมารับหนูเกื้อไปอยู่ด้วย
เฮียจะบ้าเหรอทำไมเฮียพูดไม่รู้เรื่องอะ
แต่สะพายกระเป๋านะ
เรานั่นแหละพูดไม่รู้เรื่อง หนูเกื้อเอาแต่พูดว่าจะถอนหมั้นไม่ได้ เฮียไม่ออกไปหรอก ถ้าหนูเกื้อไม่ยอมไปกับเฮีย
อื
อืม
เฮียต้องการอะไรจากกูวะ
ม
กูว่าเฮียต้องมีแผนอะไรมากกว่านั้นแน่ๆ
อื ม
ที่เนี่ยเป็นแค่บ้านชั่วคราว จะทำตัวเคยชินให้มันมากไม่ได้นะเว้ย กูต้องรู้ให้ได้ว่าเฮียคิดจะทำอะไรกันแน่
โอ้
กูไม่ยอมเป็นหนูเกื้อคนดีตลอดไปหรอก
เฮียมาลองคิดดูอะเฮียยังไม่เคยขอหนูเป็นแฟนเลย
โอ
แค่นี้ก็เหมือนแต่งงานกันอ้ยู่แล้ว
ยอะไร
จามเห็นแรงมาก
ตกลงเป็นไม่เป็น
อืม
อื
ไอ้เกื้อ จะเคยไม่ได้นะเว้ย
ม
ขำหนึ่ง
เป็นยังไงมันเป็นครอบครัวเหรอ แบบ
เฮียมาได้ไงอะ
ไปไหนเกื้อ
สัญญาแบบแบบ
ไปหาเฮียเหรอ
ใช่
เดี๋ยวก็รู้ปะว่าเฮียไม่ชอบคนโกหกอะ
เฮ้ยแต่น้องร้องเองเว้ยจริงเอออุ้ย
อ๋อเหรอ
ได้หลายคู่นะ
ถ้าเราแต่งงานกันอะเราสองคนก็คือคนคนเดียวกัน
เฮ้ย
เฮียก็รู้อะว่าสังคมเราตอนเนี้ยยอมรับมันแค่ในนามแค่นั้นแหละ
นั่นแหละ
พวกเราสองคนก็ต้องสู้กันต่อไป
เจ แอล จี บี ทีคิว
เอ๊ะ
หนึ่งเรียบร้อยหนึ่ง
โอ้ยกิเลนหลัง
อ๋อเจ้าชื่อนุนิวจริงเหรอ
ชื่อหนูนิวจริง
เฮียรักเกื้อมั่งไม่ได้หรอแค่แกล้งก็ได้อะ
ได้เป็นสิ่งที่น่ารัก
เฮียอยากให้เกื้อนอนห้องเดียวกับเฮียมากใช่ไหมล่ะ แล้วเกื้อก็นอนดิ้นมากด้วย
อืม
เฮียมีกุญแจมือ
นี่
หนูเกื้ออยากลองไหม
ได้เหรอ
เฮีย
เฮ้ยตัดตัดเหมือนหนังเลย
สิบเก้ากุมภาพันธ์ เออจริงๆเออพอยอ่ะเดี๋ยวได้ดูแน่เดี๋ยวได้ดูแน่
เอา Workpoint อืม เก้ากุมภา
ก็คือมาดูแบบทีละฉากเลย ก็คือเปิดมาเนี่ยใช่ไหมหนูเกื้อเขาก็เล่าให้ฟังว่าเออเขาว่ามีคนแบบคู่หมั้นแล้วก็คือเฮียเหลียน ครอบครัวเคยมีบุญคุณกันอ่ะเราอย่างนี้เราอย่างนี้
อื มอ่ะพล็อตละคร
นิดนึง แต่แกฉันยังอยู่ในละคร ฉันเลือกฉันซื้อเลย ทุกวันศุกร์นะเขามีนัดกันเขาต้องไปดินเนอร์กันเออ
อืม คือหมายถึงว่าก็คือเป็นธรรมเนียมว่าแบบแฟนต้องพาไป
ใช่ก็คือแบบว่าเฮียเหลียนเนี่ยก็ต้องรับหนูเกื้อไปทานคงทานข้าวก็ว่าไป
อ๋อ อืมอืม อืมอืม
มีชะนีนางหนึ่งนะ ไม่เท่าไหร่นะ ฉันว่า
แต่บ้านดีมากเลยอ่ะ
จริงอ้อมันก็มีปัญหาว่าหนูเกื้อเนี่ยเขามีความลับแกคือเขาอะเป็นนักดนตรีเขาเล่นกลองเว้ยแล้วเขาอะเห็นอย่างนี้ใช่ไหมเขาขับบิ๊กไบค์นะเว้ย
อืม อ๋อก็คือตัวที่แสดงกับ แฟนเนี่ย
เออตัวตน
ก็คือจะเป็นอีกมุมหนึ่ง
ใช่คือเขาอะคือเป็นลูกผู้ดีอะว่าง่ายๆก็คือสุภาพเรียบร้อยคุณพ่อคุณแม่สอนมาดีเขาก็จะมีมุมนี้เวลาอยู่กับครอบืครัวญาติผู้ใหญ่หรือว่าอยู่กับอาคู่มั่นของเขา
อืม อ ม แต่ตัวจริงๆเขาก็คือแบบ
โอ้โหแบดบอยแซ่บๆเลยถ้าในนิยายนะเล่าบุหรี่คือ
แซบๆอย่างเงี้ยเหรอ
สุดบอยๆอ่ะแล้วเขาก็มีเพื่อนสนิทของเขาอันนี้น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งน่าสนใจอยู่เฮียอี้นะจ๊ะ
อ๋อ อ่า อืม
กับอ่าคนเดียวเขาน่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งเหมือนกัน
คนเดียวนี่ชื่อชื่อคน
ชื่อคน รู้คนเดียว <laughs> ไม่ใช่อยู่คนเดียวรู้คนเดียว
<sighs>
เออว่าไปแต่คู่รองน่าสนใจนะ
อืมจำจำหน้าเลยจำหน้าใครไม่ได้เลยเมื่อกี้
อันนี้ฉันเห็น แกไม่ศึกษา <laughs> แกแต่ที่สำคัญคือเขามีตัวละครลับเว้ยก็คือคู่นั้นอะเขาคือแบบ
มีแล้ว
บุญเปรม เขามาจากซีรีส์อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อแล้วเส้นเส้นเรื่องก็คือประมาณนั้น
หนูเกื้อก็รู้สึกว่าแบบว่าเฮียไม่ได้รักเกื้อเลยเฮียทำแต่งานไม่สนใจใยดีเลยก็เลยแบบว่าจะถอนมั่น
อืม
ก็เลยเป็นกำเนิดเกิดเหตุว่า เฮียก็ไม่ยอมก็จะไม่ยอมถอนก็เลยเอาไปอยู่ด้วยก็เป็นเรื่องเป็นราวก็เลยต้องดูว่าเฮียเนี่ยจะแบบว่า
อ๋อ
อุ้ยฉันไม่อยากเล่าฉันไม่อยาก spoil <laughs> ฉันไม่อยาก spoil แต่ว่าในนิยายแซ่บมากร้อยคูณร้อยล้านคูณล้านก็ก็ต้องรอดูว่าผลงานที่ทำออกมากับในนิยายจะเป็นยังไง
เออ อืม
แต่ฉันว่ามันก็น่าจะแบบอารมณ์แบบคนละรสชาติกันไหม
คือถ้ามองจากปกกันในเนี้ยนะ feel เดียวกันเลย ถ้าเกิดจะจินตนาการอะคือเขาก็ค่อนข้างถ่ายทอดออกมาได้
ตรงตามน
ตรงใช่แต่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นไงไงแล้วเรื่องเคมีอ่ะ
ี้ อ่า โอ้ยแกอย่าพูดเลยแกต้องไปตามดู นูนิวคือแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มก็คือใสๆคินๆก็คือเรื่องแรกเรื่องแรกเลยทุกคนก็อยากให้ไปกำลังใจน้องนะว่าไป
อื ม ก็อย่างพี่ซีก็รู้ฝีไม้ลายมือกันแล้วเราก็เลยมั่นใจ
สิบเก้ากุมภานี้เราก็จะได้รู้กันแล้วว่าเฮียชนะใจหนูเกื้อได้หรือเปล่าแล้วความจริงความลับใดๆเนี่ยจะถูกเปิดเผยไหมเฮียจะจับได้หรือเปล่า
อืม จับอะไรอ่ะไม่อยากรู้เลยอ่ะ
เออ จับจับความจริง ความจริงที่ซ่อนไว้
คือรู้อยู่คนเดียวไงเราก็ไม่เคย
ไม่เคยอ่านไม่เคยอ่านฉันอ่านมาแล้วก็เลยแบบพุยกรีดนะเขามาทำเป็นซีรีส์อะว่าไป
เออ อืม
คนไปติดตามด้วย ช่อง
Workpoint วันเสาร์สี่ทุ่ม
Workpoint สี่ทุ่มครึ่ง
อืม
แล้วก็รับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube นะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมา reaction กันด้วยเรื่องนี้
ใช่ หวังว่าทุกคนจะชอบที่เราทำแล้วก็คอมเมนต์ติชมกันมาหน่อยว่า
เออมันเป็นยังไง พูดมากไปไหมเสียงดังหรือเปล่าป้าอยากให้ทุกคนมาแบบมาคอมเมนต์ว่าแบบ
ใช่เราก็อยากรู้ใช่
อุ้ยชอบฉากนี้ชอบนักแสดงคนนี้แสดงนะ แสดงเก่งอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบมาแชร์กันว่าเฮ้ย
อืม ใช
เห็น่มุมเดียวกับเราไหม หรือบางทีเราอาจจะมองข้าม เอ้ย เราไปอ่านคอมเมนต์ของทุกคนแล้วแบบ เฮ้ย มีฉากนี้ด้วย เดี๋ยวเรากลับไปดูใหม่
อืม
นะ เพราะว่าตอนนี้เราก็แบบอินมาก คือฉันเป็นสาววายแบบพันเปอร์เซ็นต์แก
ท้ายแล้วนะครับก็คือแนะนำคำศัพท์ในโลกของวายเนี่ยหนึ่งคำ
อันนี้คือแบบภาพรวมภาพใหญ่เลยอันแรกก็คือด้อม
เออ อ่ะคำว่าด้อม
ด้อมแปลว่าอะไร ด้อมคือที่อยู่อาศัยของสาววายนั่นเองคุณ
จริงว่านี่ก็เพิ่งรู้แล้วเนี่ย
เธอต้องเลือกด้อม สมมุติเมนฉัน ขอขอนอกเรื่องนะตัวเอง เมนฉันคือหยินวอ
อืม
ฉันก็คืออยู่ในด้อมนั้น ด้อมนั้นมีชื่อว่าบ้านก็ต้องมีชื่อบ้านนิดนึงตอนแรกเขาชื่อหมูยอ
อ๋อ อืม
พี่วอบอกว่าชาวมุสลิมก็เป็นห่วง เดี๋ยวจะเป็นหมูยอ
มึง อะไรฮาลาลเหรอ
ไม่มีอาหาร เดี๋ยวถ้ามาอยู่ด้อมเนี้ยเขาจะไม่สบายใจ อ่ะ ก็เลยกลายเป็นมิกยอ มิกยอจะเป็นไก่หมูเห็ดเป็ดไก่มังสวิรัติอะไรก็
อืมมิกยอ
รวมกัน เป็นด้อมมิกยอ
อ๋อ
อ่า
โอเคนะครับคือคำว่าดอม
ด้อม นะจ๊ะ ไปเลือกกันเลยว่าอยู่ด้อมไหน เห็นไหมว่าอยู่ด้อมนี้แล้วย้ายมาอยู่ด้อมนี้นะเออ
อ่ะมันได้ไหมเออมันได้ไหมสามารถ
อันนิดหน่อย ถ้าเมนเราไม่รู้เราก็สามารถ
อื
อ่า
มอ่า
ได้อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็เป็น reaction เบาๆขำๆเป็นคลิปเปิดของเราดีไม่ดียังไงก็ติดชมได้นะคะใน
ใช่ ครับผมฝากทุกคนนะครับช่วยคอมเมนต์ติชมเราเข้ามานิดหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ไปก่อนนะ เดี๋ยวมาเจอ reaction อี พี ที่หนึ่งกันนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย